สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็จะไม่ได้มารีวิวปืนนะครับ วันนี้ผมจะมาเกรียนไก่ในพวกห้องที่เปิดกีรันนี้นะครับ ตอนแรกเราก็ทำการสร้างห้องครับอืม เอ่อเป็นโหมดนี้นะครับ เราก็ทำเลือกด่านกีรันนะฮะว่าเราจะมาเกรียนไก่กันนะส่วนชื่อห้องนะครับ เพื่อล่อไก่อินดี้เข้ามานะเราต้องใช้ชื่อห้องนี้ครับเอ่ออะไรวะ ไก่ฟรียิงได้เออเอาชิบหายอ่ะไก่เอาไก่ อืม ไก่ฟรียิงได้ครับตามสบายนะฮะตอนแรกก็ใช้ชื่อห้องนี้ฮะแล้วก็กดเข้าไปฮะ แล้วเราก็เป็นไก่เองนะฮะไก่ไก่เองนะตอนแรกก็จากนั้นเราก็รอไก่เข้ามานะครับอืมดีนะไก่เข้ามาสนุกนะฮะ ส่วนอาวุธแนะนำนะเป็นเรื่องของอาวุธแรงๆดีกว่านะครับเนี่ยโอ้โหใช้อาวุธแรงๆแล้วก็ไปเกรียนไก่แล้วจะมีไก่มาเข้ามานะโอ้โหดูไก่ยัดดอกไอ้สัตว์มึงคิดจะปั๊มเออดูนะวันนี้เราจะมาเกรียนไก่กันนะเรามาดูเลยฮะมาดูมาดูเออ
Under attack.
อ่ามาเริ่มเลยนะฮะตอนนี้เราก็มีไก่ไอ้สองดอกเมื่อกี้นี่เองนะฮะเราจะมาทำการเกรียนเขากันนะตอนแรกเราก็ต้องเออรอเขาก่อนนะเราก็ต้องรอเขาก่อนนะเราจะเกรียนไก่เปิดมานี่กูชนะเลยกูต่อให้แม่งยิงแม่งพังเลยนะเราจะไม่ยิงเขานะ เราจะไม่ยิงเขานะครับโอ้มาเลยมาเยอะๆนะครับมากันเยอะๆนะครับอืมอย่างนั้นนะครับยิงเข้าไปครับมึงยิงยิงยิงมึงยิงยิงเลยครับยิงเลยครับอ่า ยิงให้พังเลยนะครับโอ้โหจาก
Our facility is under attack.
นั้นนะเราก็ทำการบึ้มตัวเองนะฮะ อ่าพอเราการบึ้มตัวเองใช่ไหมเรากดทีฮะ อ่าทำการกดทีแล้วนะฮะ พอทำการกดทีเสร็จเราก็กดแบบนี้นะฮะพอพอเราเกิดนะเราจะขยับได้ฮะแล้วก็ยิงแม่งเลยนะฮะ เราก็ยิงแม่งเลยฮะแล้วมันก็จะหลุดออกจากเกมฮะ <laughs> เกียนต่อแล้วต่อไปนี้ถ้าเกิดคุณยิงหมดนี่มันมันหลุดออกแม่งหมดเลยนะเดี๋ยวมาเกียนต่อมาเกียนต่อ เอ๊ะกูตายมึงยิงมึงยิงมึงยิงเข้าไปมึงยิงอ่ามึงยิงเข้าไปนะครับยิงให้พังนะครับอืม
Our facility is under attack.
ยิงให้ พังนะครับ พอยิงพังแล้วใช่ไหมครับเรากดออกมาเราก็ยิงแม่งเลยครับ ยิงดีไหมแล้วอะไรแม่งก็หลุดเท่านั้นนะครับ ยิงสี่นะเดี๋ยวแม่งหลุดสี่เลยนะครับดูนะครับ
All right, let's move out.
ป๊าบหลุดสามไปใส่อีกตัวไม่หลุดวะเยี่ยแม่งเอาไปเอ้ยตาสุดท้ายแล้วขอจบการเกรียนไก่เพียงเท่านี้เลยเอาอีกตาดีวะเออจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ